โอเคสวัสดีครับ พบกับรายการสะพานใหม่ตอนที่ สี่สิบสาม
ตอนที่ สี่สิบสาม แล้วนะฮะ
เป็นการนำเสนอโปรแกรม YellowX
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
คือ
เราเริ่มต้นใหม่
ก่อนหน้านี้เคยมีการนำเสนอโปรแกรมไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่ยังไม่ถึงจุดลงตัว
ใช่
ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันต้องโฟกัสไปที่ที่เดียวเลยคือ YellowX YellowX มีที่เป็นที่รวมของเรื่องราวทางด้านบัญชีและภาษีทั้งหมด เป็นโปรแกรมที่มนุษย์ไม่ต้องคิดเองมาก
ครับ
แค่เพียงเรียนรู้การใช้โปรแกรมของเรา คุณก็สามารถทำบัญชีและภาษีได้
จะรวมอยู่ในเว็บเว็บเดียว ทุกอย่างอยู่ในเว็บเดียวก็คือเว็บนี้ใช่ไหมเราทำหน้า
ใช่ ใช่
login รอไว้แล้ว
นี่ YellowX
นี่ นี่
YellowX
นี่ของจริงของจริง
อยู่บนเว็บไซต์
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นบนเว็บไซต์อยู่ในเครื่องผมอยู่
อ้าว ยังไม่ได้ปล่อยลง
ยังไม่ได้ปล่อยยังไม่ได้ปล่อยโชว์มันเหมือนกันแหละ
อ่าเพราะว่า อ่าเอามาโชว์เอามาโชว์ก่อนนะ
เพราะว่ายังไม่ให้คนใช้จริง ไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นนะครับ เห็นไหมมีแล้ว อีเมลมารอแล้ว password มารอแล้ว รอให้คุณเข้าไปใช้กัน
อันนี้เรามาโชว์ความคืบหน้าของโปรแกรม YellowX
ครับ ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งฮะครั้งที่หนึ่งเป็นเรื่องของอะไร
ครับ เป็นเรื่องของการลงสมุดรายวัน
อย่างนี้ดีกว่า คุณมาเปิดเข้าระบบให้ดูเลย
อ่ะเข้าระบบให้ดูเลยไป
นี่ผม present ระบบของ
อ่ะ
YellowX ให้ฟังนิดนึง นี่นะฮะ เข้ายังไงเนี่ย
ขั้นแรกก็ใส่อีเมลนะครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นอีเมลของคุณก่อน คุณยังไม่ให้คนอื่นใช้
ครับเพราะว่าผมเป็นคนทำนี่ครับ
password
ครับ แล้วก็เข้าไปเลย อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทำอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวนะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
มันต้องเข้ามาสู่หน้าหลักก่อน
เอาหน้าหลักก่อน อ่า หน้าหลัก
อืม
หน้าหลักเป็นอย่างนี้นะฮะ
อ่า
มันระบบมันอยู่บนเว็บไซต์นะฮะ
ครับ อ่าเดี๋ยวผมขยายนิดนึง
อ่ะโอเค
อ่าหน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามาที่หน้าหลัก เป็นยังไงครับหน้าหลักหน้าหลักของเรา
หน้าหลักนี่จะแบ่งออกเป็นสองโซน
ครับ
สำหรับนิสิตนักศึกษาที่กำลังเรียนบัญชีอยู่ในทุกระดับชั้นที่คุณเรียนบัญชีและภาษี เรามีรอคุณไว้แล้วนะฮะ
มีอะไรบ้าง
ในแต่ละวิชาบัญชีโปรแกรมบัญชีพื้นฐานโปรแกรมบัญชีชั้นกลางเป็นเรื่องของสินทรัพย์โปรแกรมชั้นกลางสองเป็นเรื่องของหนี้สินและทุนโปรแกรมต้นทุนต้นทุนก็พวกต้นทุนงานสั่งทำต้นทุนช่วงต้นทุนกิจกรรมอะไรพวกนี้นะฮะต้นทุนสองก็เป็นเรื่องต้นทุนในบัญชีเพื่อการตัดสินใจก็เป็นเรื่องการคำนวณวิเคราะห์ต้นทุน เอ็น พี วี ไอ อาร์ จะตัดสินใจยุบไม่ยุบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการบัญชีชั้นสูงเป็นเรื่องของการบัญชีจับฉ่ายเยอะๆเช่าซื้อผ่อนชำระฝากขายสูงสองเป็นเรื่องของการทำงบการเงินรวมมีโปรแกรมบัญชีภาษีอากรด้วยเป็นเรื่องของการลงบันทึกบัญชีทางด้านภาษีแล้วก็คำนวณภาษี แล้วก็มีอื่นๆอีกนะฮะ
ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ทำ
อืมแค่นี้เยอะแล้ว
ที่พูดมาทั้งหมดนะฮะยังไม่ได้ทำเลยทำทำอะไรบ้างอ่ะไล่ ทำอันนี้อยู่
ครับพื้นฐานครับ
เริ่มต้นโปรแกรมบัญชีพื้นฐาน นะฮะเอามาดูฝั่งนี้บ้างโปรแกรมบัญชีสำหรับนักบัญชีและผู้ประกอบการก็จะมีโปรแกรมสำหรับธุรกิจรับเหมานำเข้าส่งออกซื้อมาขายไปธุรกิจใช้บริการโปรแกรมคำนวณภาษีทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคล เงินได้บุคคลธรรมดาโปรแกรมการวิเคราะห์ลงทุนสำหรับนักลงทุนต่างๆนะฮะว่าจะควรลงทุนไม่ลงทุนในโครงการนั้นโครงการนี้ โปรแกรมออกงบการเงินคุณอาจจะไม่ต้อง ออกงบการเงินด้วยมือแล้ว
ใช้โปรแกรมเลย
ใส่ข้อมูลลงไปใช้ออกออกงบการเงินเลยตามรูปแบบของกรมพัฒน์เลย
อืม
นะฮะแล้วก็มีอื่นๆที่ยังไม่ทำที่พูดมาทั้งหมดในแถบนี้ยังไม่ทำนะฮะแต่ที่ทำคืออะไรตอนนี้ ทำมาแล้วหนึ่งเดือนคือโปรแกรมบัญชีพื้นฐาน โปรแกรมบัญชีพื้นฐานเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนบัญชีใหม่ๆฮะยังวิเคราะห์รายการค้าไม่เป็นเดบิตเครดิตไม่เป็น คุณต้องมาโปรแกรมพื้นฐานคุณอาจจะลงบันทึกบัญชีแล้วไม่แน่ใจว่ารายได้ลงด้านเครดิตเดบิตรับชำระหนี้ลงบัญชียังไงวิเคราะห์รายการค้ายังไงคุณคีย์ข้อมูลลงไปเข้าไปในหน้านี้แล้วคีย์ข้อมูลลงไป โปรแกรมพื้นฐานมันจะเริ่มตั้งแต่วิเคราะห์รายการในสมุดรายวันทั่วไปเดบิตเครดิตให้คุณออกบัญชีประเภทออกงบทดลอง ปรับปรุง บัญชีให้เป็นตามเกณฑ์ค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าเสื่อมราคาที่สงสัยศูนย์ รายได้ครั้ง รับ รายได้รับล่วงหน้าค่าจ่ายค้างจ่ายค่าจ่ายล่วงหน้าพวกนี้ นะฮะก็จะมีปรับปรุงเสร็จเราก็จะทำกระดาษทำการขึ้นมานะฮะแล้วก็ออกงบการเงินเนี่ยอันนี้คือรูปแบบของธุรกิจ ให้บริการที่เป็นบัญชีพื้นฐานใครที่เริ่มเรียนบัญชีต้องใช้โปรแกรมนี้บัญชีพื้นฐาน นะฮะคราวนี้ เข้าไปที่บัญชีพื้นฐานเลยแล้วกันนะฮะ
ก็คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไปปึ๊บ
อ่าปุ๊บเดี๋ยวผม
อ้าวหน้าจอมันทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้ฮะ
ผม
มันมันต้องมีการปรับหน้ากันหน่อยอ่าปรับหน้า
ใช่ใช่อันนี้ผมทำให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ
อ่าปรับหน้าไม่ต้องกังวลใจ
เพราะว่าเราเรากำลังออกแบบให้ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์อยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับมันก็อาจจะมีการเพี้ยนนิดนึงตอนนี้นะครับอ่ะทีนี้อันนี้คือหน้าหน้าหลักของมันของโปรแกรมบัญชีพื้นฐาน
อ่ะ มีมีมีอะไรบ้างเนี่ยฮะ มีฝั่งรับ
ฝั่งรับ
เป็นเรื่องของการรับ
ให้กดเลยไหมครับ
เดี๋ยวก่อนผมอธิบายก่อน
อ่าผมกดไปแล้ว
อ่ะ <laughs> ฝั่งรับ
อ่า
ฝั่งรับก็จะมีทั้งขายสินทรัพย์ได้เงินมีรายได้จากการให้บริการรับชำระหนี้และไปกู้ยืมเงินก็เป็นเรื่องของการ ฝั่งรายรับนะฮะ
รับ
อ่ะฝั่งรายจ่ายคลิกเข้าไปกดเข้าไป
ปุ้ง
ปุ๊บออกมาจ่ายก็ไปซื้อสินทรัพย์มีค่าใช้จ่ายและจ่ายชำระหนี้อยู่ในกลุ่มจ่าย ปุ๊บการเงินถ้าไม่รู้คลิกเข้าไปว่ามันทำอะไร
ปุ๊บ
เอาเงินฝากถอนธนาคารเพิ่มทุน แล้วก็ถอนใช้ส่วนตัวนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของบัญชีพื้นฐาน และอันนี้ก็เป็นเรื่องของสมุดรายวันก็คือคุณคีย์ไปตามหัวข้อที่คุณเลือกไปแล้วเนี่ยสุดท้ายคุณอยากจะให้มันเรียงรายวันว่าวันที่หนึ่งวันที่ห้าวันที่เจ็ดวันที่เก้า เรียงรายการในสมุดรายวันทั่วไปฮะ คุณก็กดตัวนี้ทีเดียวมันจะรันมาให้เลยวันที่มาให้เรารันให้คุณเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ออกแยกประเภทออกทดลองออกรายการอันนี้ยังไม่ยังไม่ถึงจุดที่ทำแต่ตอนนี้ที่ทำเสร็จก็คือลงรายการในสมุดรายวันทั่วไป เสร็จแล้ว เรามีผังบัญชีเรามีชื่อบัญชีครบเลยจากตำราหลายๆตำราที่เราเรียนกันอยู่ในตอนนี้นะฮะเราไปดูชื่อบัญชีมาที่เขาใช้กันเอามาหมดแล้ว ดังนั้นชื่อบัญชีของเราจะตอบโจทย์ของคนที่เริ่มเรียนบัญชีใหม่ๆเลย ก็คือเริ่มเรียนบัญชีใหม่ต้องเรียนธุรกิจให้บริการนะฮะ ก็ sample ให้ดูหน่อยเลยแล้วกันนะฮะวิเคราะห์รายการค้ายังไงบ้างลงเดบิตเครดิตให้เลยกดปุ๊บเข้าเลย
อ่ะขอตัวอย่างหน่อย
เอาตัวอย่างผมเอา อ่ะรายได้
ไปได้
มีรายได้เกิดขึ้นจากการให้บริการ
กดเข้าไป
กดเข้าไปฟึบอ่ะมันจะอยู่ข้างล่าง
มาแล้ว
แต่อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงการรวมในรายสมุดรายวันทั่วไปนะฮะเป็นแค่ทำขึ้นมาดูว่าจะลงบัญชียังไง
เอาผมขอขยายหน้าจอหน่อย
อ่ะขยายหน้าจอให้เห็นชัดๆ
อ่ะให้เห็นชัดๆให้เห็นชัดๆอ่ะกดสร้างตารางเนาะ
เริ่มต้นเลยเข้าตามหัวข้อแล้วกดสร้างตารางทุกครั้งเพราะคุณจะต้องหยอดตัวเลขและชื่อบัญชีลงไป
ใช่
อ่ะกดสร้างตารางปุ๊บตารางมารอไว้แล้ว ตารางมารอตอนที่คุณเจอโจทย์คุณก็ต้องระบุวันที่เดือนปีอ่ะสมมติวันนี้เลยวันนี้วันที่อะไหร ไล่แล้ววันเอาวันต้นๆอ่ะวันที่เก้า
เอาวันนี้เลยเอาเอาวันไหนก็ได้ดีกว่า
เอาวันที่เก้า เอาวันที่เก้าอ่ะ
อ่ะเก้าเดือน
เดือนมีนา
อ่ะเก้าเดือนมีนานะอ่ะปี
ปี หกศูนย์
อ่ะปีหกศูนย์ได้ปีหกศูนย์อ่ะ
โอ้มีหลายปีเลยเหรอไหนดูดิ
มีดิมีมีสามสิบปี
สามสิบปี
เตรียมไว้ให้สามสิบปี
เอออ่ะโอเค
อ่ะรายได้
รายได้เนี่ยคุณก็ต้องไปเลือกมาว่ารายได้ของคุณที่โจทย์เขาคือเลือกมาให้มาคืออะไรอ่ะคลิกเข้าไปคลิกที่รายได้
คืออะไร คุณเอาอะไรอ่ะ
ขึ้นมาเพียบเลยรายได้
อ่ะคุณจะเอาอะไร
ส่วนที่เจอธุรกิจให้บริการนะอ่ะธุรกิจค่าตรวจรักษาอ่ะปุ๊บคลิกมาแล้วค่าตรวจรักษาแล้วนะเป็นเงินกี่บาทล่ะมีรายได้ของคุณอ่ะสมมติเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทอ่ะหนึ่งหมื่นบาท
ปึ๊บ อ่ารายได้ได้รับเป็นเงินสดหรือเป็นลูกหนี้อ่ะสมมุติว่าได้รับเป็นเงินสดคุณก็ใส่ตรงเงินสด
เท่าไหร่ เอาเงินสดเท่าไหร่หรือว่าเงินสดหมด
อันนี้ ได้รับเงินสดครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะอ่ะห้าพันอ่ะห้าพันได้แล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นลูกหนี้ลูกหนี้คือใคร
ใช่ ลูกหนี้คือสมมุติเป็นนายเอตรงนี้ตรงนี้ลูกหนี้เนี่ยคุณไป
นายเอ
รู้เองเพราะเราคลิกให้ดูหน่อยลูกหนี้ตรงนี้มันมีเราไม่สามารถรู้ว่าคุณจะใช้ลูกหนี้ชื่ออะไรใช่ไหม
ใช่
คุณก็ไปเขียนตามของคุณเองว่าลูกหนี้ใน A ลูกหนี้ A ของเราเนี่ยคือนายสมชายของคุณ
เราตั้งไว้ห้าคนให้
เราตั้งไว้ให้ให้คุณทั้งห้าคนเลยนะฮะแล้วก็ยังแถมยังมีลูกหนี้อื่นๆอีกใช่ไหม
อ่า ครับ
มีกรณีที่ได้รับเป็นตั๋วเงินก็ยังอยู่ในนี้ด้วยเป็นเช็คลงที่ล่วงหน้านะฮะดังนั้นสมมุติว่าเป็นลูกหนี้แล้วกันอ่ะเป็นลูกหนี้ครึ่งหนึ่งใน
ครับ
A
ห้าพันบาทเนาะ
ห้าพันบาทอ่ะ
อ่าทีนี้โปรแกรมจะช่วยยังไงครับในการเช็คว่าถูกหรือผิดคุณลองอธิบาย
ผมไม่รู้จำไม่ได้ละคุณอธิบายเลยเหอะ
อ่านะครับถ้าเกิดคุณลงถูกเนี่ยในฝั่งของรายได้ที่คุณลงมาหมื่นหนึ่งนะครับจะต้องเท่ากับฝั่งเงินสดกับลูกหนี้
เอาง่ายหลักการบัญชีเดบิตยอดรวมเดบิตเท่ากับยอดรวมเครดิตแค่นั้นเอง
ใช่ต้องเท่ากัน ครับโปรแกรมจะเช็คให้ด้วยนะครับ
อ่ะกดเลยอ่ะพอทำกรอกข้อมูลครบแล้วทำไงฮะ
กด
กดลง
แล้วก็แสดง
แสดง
แสดงผลออกมาว่าโอเคไหม
อ่าดูดิ ปึ๊บเป็นอย่างนี้คืออะไรฮะ
ถูกต้องเห็นไหมโปรแกรมจะ
ให้ ให้ให้บริการรายได้อยู่เครดิตมีชื่อบัญชีให้คุณด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็รายได้อยู่เครดิตหนึ่งหมื่นส่วนมีเงินสดได้รับมา ห้าพัน ห้าพัน เห็นไหมมีมีลูกหนี้ด้วย ห้าพัน เนี่ยเนี่ยคือการหลักการลงบัญชีเลยโดยทั่วไป
อืม อันนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
โอเค อันนี้ถูกต้องถูกต้อง
คุณลองลงแบบผิดดีกว่าดูว่าโปรแกรมมันเช็คไหมเพิ่มเพิ่มรายการไป
อ่า โอเคอ่ะ
เพิ่มรายการไปอีกหนึ่งรายการ
อ่ะผมรายการอ่ะเป็นเป็นวันที่สิบเอ็ด
อ่ะ เป็นวันที่สิบเอ็ดโอเค
อ่ะเดือนมีนาคมเหมือนกัน
ปีเดียวกัน
ปีหกสิบเหมือนกัน
อ่า อ่าโอเค
อ่ะรายได้ก็เป็นรายได้ค่าตรวจรักษาเหมือนกัน
เอาตรวจรักษาอ่าโอเค
อ่ะ คราวนี้
จำนวนเงิน
ตัวเงินก็สักสองหมื่นอ่ะ
อ่าแต่ลงแบบผิดนะ
ลงไปผิดอ่ะ
อืม
คราวนี้ตอนคุณใส่เงินสดเนี่ยคุณใส่ไปสัก สี่พัน
สี่พัน
จริงๆคุณต้องใส่สองหมื่นเพราะคุณได้เงินสดจากรายได้แต่คุณใส่สี่พันอ่ะคุณลงผิดอ่ะอย่างเงี้ยเครื่องรู้ไหม
อืม อันนี้คือลงผิดอ่ะก็ไปกด
กด
ปึ๊บ
อ่าแล้วก็แสดง
โปรแกรมจะแสดงทันที
ไหนดูสิ
อ่าเป็นไง
มัน มันจะบอกว่าเลยว่าฮะวันที่สิบเอ็ดลงบัญชีไม่ถูกต้อง
อ่านี่ไง
เพราะว่าเครดิตของคุณรายได้สองหมื่นแต่เดบิตคุณสี่พันเนี่ยลงไม่ถูกต้องแล้วคุณก็ต้องกลับไปคิดแล้วว่าคุณ ลงอะไรผิด
ใช่
มันก็เป็นการช่วยให้คุณเรียนรู้ด้วยแหละว่าคุณลงผิดคุณอาจจะมีอะไรที่คุณบกพร่องอยู่
ครับ ทีนี้เอาแบบถูกก็คือกลับไปลงสองหมื่นให้มันเท่ากัน
อ่ะกลับไปลงสองหมื่นโอเค
อ่าให้มันเท่ากันแล้วกดอีกทีนึงมันจะขึ้นว่าถูกต้อง
ปึ๊บ
ปุ๊บ
โอ้โหถูกต้องเดบิตเงินสดสองหมื่นเครดิตรายได้ตรวจรักษาสองหมื่น โอเคผ่านอ่ะ วันที่เก้าที่สิบเอ็ดแล้วต่อไปขึ้นไปสมมติผมต้องการหัวข้ออื่นบ้าง
โอเค
สมมติผมต้องการหัวข้อจ่ายชำระหนี้บ้าง
อ่ะผมก็กด
อยู่ในหัวข้อจ่ายอ่ะ
อ่ะผมก็กด
คลิกที่จ่ายชำระหนี้ใช่ไหม
ครับแล้วมันก็จะลงมาข้างล่าง
มันจะมีขึ้นมาเลยหัวข้อจ่ายชำระหนี้อ่ะ
ใช่
กดสร้างตารางก่อน step แรก กดปุ๊บตารางให้ละเอาวันที่ยี่สิบ เดือนมีนาคม คุณมีถึงวันที่สี่สิบแปดเลยปะ
เฮ้ยมีสามเอ็ด
มีแค่ทำเอ็ดวันนะ
สามเอ็ดสามเอ็ดดิสามเอ็ดสามเอ็ด
ไม่มีถึงวันที่สามสองนะ
ไม่มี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 
มีนาคมเหมือนเดิม เอาอยู่ในเดือนเดียวกันเนี่ยแหละ ปีหกสิบ
อ่ะ
อันนี้จ่ายชำระหนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องเป็นเรื่องของการจ่ายชำระหนี้ให้เจ้าหนี้
ครับ
คุณจ่ายชำระหนี้เท่าไหร่สมมติจ่ายชำระหนี้ห้าหมื่นจ่ายชำระหนี้อะไรหนี้มันจะขึ้นมานะสมมติว่าเป็นเจ้าหนี้ของ
อะไรก่อน
เจ้าหนี้ A เจ้าหนี้ D แล้วกันอ่ะ D
อ่ะดีบ้างอ่ะ
เจ้าหนี้ D ตรงนี้คุณก็ต้องไปกำหนดเองนะครับว่า D ของของผมคือ
ดีคือใคร
นายสมบัติของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเป็นเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้มูลค่าห้าหมื่น มีหนี้อยู่ห้าหมื่น เขียนเช็ค เขียนเช็คให้อ่ะจ่ายเงินผ่านธนาคาร
เท่าไหร่
เขียนให้สี่หมื่นพอ
สี่หมื่น
เขียนเช็คให้สี่หมื่นส่วนที่เหลือเนี่ยออกเป็นตั๋วเงินจ่ายให้หมื่นหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวมันจ่ายอ่ะแค่นี้นะฮะอ่ะกดเลย
ลงนะลงเลยปึ๊บผมแสดง
กดลงปุ๊บแสดงบัญชี
จึ๊บ
อ้าวลงบัญชีถูกต้อง ร้านเจ้าหนี้ออกทางด้านเดบิต ห้าหมื่น เครดิตธนาคาร สี่หมื่น และตั๋วเงินจ่าย หนึ่งหมื่น ถูกต้องโอเคสมบูรณ์มากลับไปที่หน้าเดิม ลองดูหัวข้ออื่นใหม่เลื่อนขึ้นมา
อ่ะอีกอันนึง
เอาเรื่องของการเงินบ้างนะฮะเป็นเรื่องของการเอาเงินไปฝากธนาคารบ้าง
อ่าโอเค
เอาเงินไปฝากธนาคารเป็นยังไง
ผมก็ลงมามาแล้ว
ก็ไปอยู่หัวข้อธนาคารกดสร้างตาราง
ปึ๊บ
วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
มีนาคม ปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์ ผมเอาเงินสดไปฝากธนาคารแล้วกันรายการคือมีให้เลือก
อ่ะ
เอาเงินสดไปฝากธนาคารคลิกอันนี้ ปุ๊บเอาเงินสดไปฝากเอาไปฝากเท่าไหร่เอาเงินสดไปฝากเท่าไหร่
จำนวนเท่าไหร่ครับจำนวนเท่าไหร่เพราะว่ามันจะต้องแบ่งมาเป็นเงินสดกับตั๋วตรงนี้คุณจะฝากเท่าไหร่
ผมฝากหนึ่งหมื่น
อ่าหนึ่งหมื่นอ่าโอเค
ผมฝากหนึ่งหมื่น
อ่าคุณมาลงเท่าไหร่เป็นเงินสด
บางบางทีเราอาจจะฝากด้วยเงินสดหรือตั๋วก็ได้ใช่ไหม
ใช่
เอาสมมุติว่าผมฝากเป็นเงินสดอย่างเดียว
อย่างเดียวหนึ่งหมื่นโอเค
อ่าก็เป็นหนึ่งหมื่นอย่างนี้
อ่าโอเคจบ
จบอ่าหัวข้อนี้ปุ๊บ
ลง ชุบ
กด
แสดง
ไหนฮะ
มาข้างล่าง
เลื่อนลงมา เดบิตธนาคารเอาไปฝากก็ธนาคารเพิ่มขึ้นเดบิตเงินสดลดลงเครดิตอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นถูกต้องให้เลขที่บัญชีมาเหมือนเดิม
ลองถอนไหมลองถอนอีกสักอันนึง
อ่าถอนถอนถอน
อ่าถอนถอนถอนเพิ่มเพิ่มอีกเพิ่มรายการไปอีกวันนึง
เพิ่มรายการกดเพิ่มรายการอ่ะ
เป็นวันที่ยี่สิบเก้า
อ่ายี่สิบเก้าถอนมีนา
ยี่สิบเก้ามีนา มีนา
มีนาหกศูนย์
หกศูนย์อ่ะเพิ่มถอนอีกสักรายการหนึ่งอ่ะถอนแล้วก็มาเลือกข้างล่างจะเท่าไหร่ครับถอนเท่าไหร่
ถอนเงินจากธนาคารมาถอนเงินมาสองพัน
สองพัน
ถอนเงิน
สองพัน
ถอนเงินจากธนาคารก็ต้องได้เงินสดมาใช่ไหมอ่าอย่างนี้ถอนเงินจากธนาคารอ่ะกด กดยัง
แป๊บหนึ่งโค้ด
ถอนเงินจากธนาคารมา
ชุบ
ลงบัญชีไงฮะก็ได้เงินสดเดบิตเงินสดสินทรัพย์เพิ่มเงินฝากธนาคารลดลง สองพัน สองพัน จบ หมดแล้วนะฮะอ่ะคราวนี้คุณลงพวกนี้แล้วไอ้พวกนี้ที่คุณลงแต่ละหัวข้อหัวข้อเนี่ยคุณอยากจะให้มันรันกันเป็นสมุดรายวันทั่วไปของคุณเนี่ยทำยังไงฮะ
ก็ไปที่สมุดรายวันทั่วไปครับคลิก
คลิกเลย
คลิกที่นี่
ไอ้สิ่งที่ทำเมื่อกี้เนี่ย
คลิกปุ๊บอ่าแล้วมันก็จะมาขึ้นข้างล่างใช่ไหมครับรอ
ข้างล่าง
รอแล้วว่าจะลงรายวันทั้งหมดยังไง
อ่า
กดตรงนี้หนึ่งครั้ง
เพื่อให้ลงรายวัน
ครับเพื่อลงรายวันปึ๊บ
รวมฮิตเลยรวมฮิต
ครับรวมฮิตรายวันอ่ะคุณอธิบายหน่อยเป็นยังไง
นี่คือรายวันฮะวันที่เก้าเดบิตเงินสดเดบิตลูกหนี้เครดิตรายได้ในวันที่เก้ามันรันมาให้เลยสิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบแปดอ่ะมียี่สิบเก้าอีกไหมเลื่อนลงมา
ครับ นี่ไงยี่สิบเก้าอยู่ข้างล่างนี่ไงนี่ยี่สิบเก้า
อ่ะยี่สิบเก้าเนี่ยนะก็เมื่อกี้ที่เราทำเมื่อกี้ทุกอย่างจะมาออกที่รายวันเลย
อัตโนมัติ
สมุดรายวันทั่วไปเลยนะฮะเนี่ยนี่ก็คือโปรแกรม
ครับ
YellowX ของเราในเรื่องของการบันทึกบัญชีขั้นพื้นฐานสำหรับธุรกิจให้บริการนะฮะก็ รายการบัญชีชื่อบัญชีนี่คุณโชว์หน่อยสิชื่อบัญชีเรามีเยอะขนาดไหนอะกลับไปที่หน้าหลักหน่อย
หน้าหลักโอเคนี่ใช่ไหมครับ
อ่าเอาชื่อเอาเรื่องของอะไรดีเอาเรื่องของ ค่าใช้จ่ายแล้วโชว์เยอะแค่ไหน
ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายนี่นะครับอ่าโอเคอ่า
นี่นี่ค่าใช้จ่าย คุณมีให้เขาเลือกชื่อบัญชีค่าใช้จ่ายได้เยอะแค่ไหนลองดู
อ่านี่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอผมขยายนิดนึงอ่าโอเคผมสร้างตารางนะ
อ่าสร้างตารางก่อนอ่าสร้างตารางจะเลือก
อ่าโอเคค่าใช้จ่าย
คลิกที่ค่าใช้จ่ายฮะมีเยอะไหม
โอ้โหเยอะดิ
มีตั้งแต่ค่านายหน้าค่าน้ำประปาค่ารับรองค่าส่งเสริมการขายค่าแรงงานเลือกมาค่าเช่าที่ดินจะเช่าเครื่องมือค่าธรรมเนียมค่าภาษีเงินได้หนี้สงสัยสูญวัสดุสิ้นเปลือง
เยอะมาก
ค่าอะไหล่รถยนต์ค่าเช่าฟิล์มภาพยนตร์เครื่องถ่ายเอกสารคุณ
เยอะ เยอะมาก
เราคัดมาจากตำราเรียนที่เรียนอยู่ในทุกที่อะฮะ
ใช่ เพราะเราทำเองเราเลือกได้หมด
เราทำเอง เรื่องหมด แถมยังมีอะไร ค่าค่าซอฟต์แวร์ตัดจ่ายเพราะมันเป็นถือเป็นค่าใช้จ่ายค่าสิทธิบัตรตัดจ่ายพวกนี้นี่เป็นค่าใช้จ่ายนะฮะ อ่ะกลุ่มค่าใช้จ่ายจบอาหารไปลองลองดูในกลุ่มของสินทรัพย์พวกนี้ฮะคุณมีให้เลือกเยอะแค่ไหน
ได้ครับเอาอะไรครับสินทรัพย์ซื้อนะครับโอเคปึ๊บผมก็กด
ไปซื้อสินทรัพย์ซื้อสินทรัพย์อ่ะ เวลาซื้อสินทรัพย์สินทรัพย์มันมีเยอะใช่ไหมอ่ะกดสร้างตาราง
อ่าโอเคทางตารางปุ๊บ
กดสร้างตารางก่อนแล้วเลือกกลุ่มสินทรัพย์
อ่าผมโชว์เฉพาะสินทรัพย์นะ
เนี่ยตั้งแต่วัสดุสิ้นเปลืองวัสดุโฆษณาวัสดุซักรีดที่ดินอาคารอุปกรณ์เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องตกแต่ง เครื่องมือเครื่องใช้ลิขสิทธิ์สิทธิบัตรเนี่ยสินทรัพย์ทั้งหมดที่เราเอามาอ่ะ ออกจากสินทรัพย์ผมอยากดูอะไรอีกนะ อยากดูอะไร อยากดู
รับชำระหนี้ไหม
อ่ารับชำระหนี้ดิคุณเป็นยังไงบ้างรับชำระหนี้
อ่ารับชำระหนี้ก็เข้าไป
กลุ่มรับชำระหนี้หัวข้อรับชำระหนี้อ่ะ
นี่
เป็นยังไงฮะมีอะไรให้เลือกรับชำระหนี้
ก็มีลูกหนี้ใช่ไหม
มีลูกหนี้รับชำระหนี้ก็ต้องเกิดจากลูกหนี้อ่ะ มีลูกหนี้มา
ลูกหนี้ใช่ไหมมีลูกหนี้ให้เลือก
ลูกหนี้ก็ มีลูกหนี้ให้เลือกนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้มีลูกหนี้ให้คุณเลือกประมาณห้ารายการ
อ่า อ่านะครับแล้วก็ลงลงบัญชี
อ่ะ และรับชำระหนี้อาจจะเป็นเงินสดหรืออาจจะเป็นธนาคารหรือได้รับเป็นเช็คลงบัญชีล่วงหน้า
อืม
ก็มีให้คุณเลือก ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณเนี้ย
พอแล้วนะฮะอันนี้ก็คือบัญชีพื้นฐาน ที่เราทำมาเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปถึงขั้น
แยกประเภท
โพสต์ไปยังบัญชีแยกประเภทเอายอดคงเหลืออ่ะรวมยอดคงเหลือออกมา
ใช่ อืม
แล้วก็ต่อไปก็เป็นงบทดลองต่อไปใช้ใช้เวลานานไหมคุณช่วยบอกกับแฟนคลับเราหน่อยสิ
ใช่ ก็ ก็
เอาเอาแยกประเภทก่อน
แยกประเภทก็น่าจะอีกสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ <laughs> ผมไม่อยากรับปากไงเออแต่ว่าผมทำทุกวันอยู่แล้ว
อ่าอ่า ทำทุกวันอยู่แล้วต้องใช้เวลานานนะฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นไงเป็นไงโอเคไหมถึงจุดนี้ถึงจุดนี้
ใช้ได้ใช้ได้ มาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ยังไม่ทราบ
อ่ะ <laughs> ถึงจุดนี้ได้ยังไงเออเดือนที่แล้วยังเขียนไม่ได้เลยนะ
อ่า ได้ได้เรามีทุกอย่าง
<laughs> เออเห็นพอให้เห็นภาพแล้วนะว่าโปรแกรมมันสำเร็จแน่
ก็ เราเห็นภาพแล้ว สำเร็จแน่สำเร็จแน่
เออสำเร็จแน่
ไม่มั่วไม่โม้
ครับ
คุณรู้ไหมว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลาหนักแค่ไหน
หนัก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 
ทำทุกวัน
หนักหนักเพราะว่ามันมีอะไรที่ผมต้องศึกษามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วความรู้ต้องสะสมมาก่อนมันไม่ใช่อยู่ๆทำได้เลย
ครับ อืม
อืม กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็เหนื่อยทั้งปีอ่ะ
อ่าโอเค
เออทั้งปีทั้งปี
โอเคจบเพียงเท่านี้นะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ